หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด ในพระธรรมสดุดีบทที่33ข้อ6บอกว่าโดยพระวจนะของพระเยโฮวาฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งปวงก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ50บอกว่านี่คือการเล้าโลมในความทุกข์ยากของข้าพระองค์คือพระวจนะของพระองค์ให้ชีวิตแก่ข้าพระองค์ และในหนังสือผู้พึงปรารถนาแห่งปวงชนหน้า390ย่อหน้า3บอกว่าชีวิตของพระคริสต์ที่ประทานชีวิตให้แก่โลกได้นั้นมีอยู่ในพระวจนะของพระองค์ ในขณะที่เราอ่านหรือฟังบทความนี้ก็ขอให้เราครุ่นคิดคำถาม3คำถามไว้ในใจนะครับเพื่อจะได้พบคำตอบในระหว่างที่อ่านหรือฟังอยู่นะครับ คำถามที่1ก็คือพระคัมภีร์หรือบทความนั้นได้พูดถึงอะไร และคำถามที่2มีบทเรียนอะไรที่เราจะเรียนรู้และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้าง และคำถามที่3นะครับบทความนี้ได้เปิดเผยอุปนิสัยของพระเจ้าให้เราได้เห็นอย่างไร พี่น้องครับในหนังสือเคล็ดลับแห่งความสุขหน้า91ย่อหน้า1บอกไว้ว่า อย่าศึกษาพระคัมภีร์โดยไม่อธิษฐาน ก่อนที่จะเปิดหน้าพระคัมภีร์เราจะต้องทูลขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานความกระจ่างแก่เราและพระองค์จะประทานให้ และพระเยซูจะทรงทอดพระเนตรเราในที่ลี้ลับแห่งการอธิษฐานด้วยเช่นกันหากเราจะแสวงหาพระองค์เพื่อขอแสงสว่างที่เราจะได้รู้ว่าความจริงคืออะไร ทูตสวรรค์ที่มาจากโลกแห่งความสว่างจะอยู่ร่วมกับผู้ที่แสวงหาการทรงนำของพระเจ้าด้วยจิตใจที่ถ่อมตน เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ เราจะนำพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18มาเป็นคำอธิษฐานของเรานะครับโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ขอทรงเบิกตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน โอ้สหายวิเศษคือพระเยซูเพราะท่านสู้ความทุกข์ลำบากมากมายพระจะช่วยเมื่อท่านทุกข์ใจให้พระคุณหนุนกำลังท่านโอ้สหายวิเศษคือพระเยซูสหายวิเศษคือพระเยซูสหายวิเศษคือพระเยซูเมื่อเราลงไปทรงโปรดช่วยทั้งทรงฟังเสียงของเราด้วยโอ้สหายวิเศษคือพระเยซู พระเยซูผู้เป็นสหายลำเลิศความสุขบังเกิดในใจฉันท่านให้ เมื่อพึ่งพิงพระผู้เกรงไกรฉันไม่กลัวภัยอันตรายโอสหายวิเศษคือพระเยซู สหายวิเศษคือพระเยซู สหายวิเศษคือพระเยซู เมื่อเราลงไปทรงโปรดช่วยทั้งทรงฟังเสียงของเราด้วยโอสหายวิเศษคือพระเย ซู เมื่อที่สุดเราขึ้นไปถึงสวรรค์ที่นั้นเราจะพบพระผู้ชอบธรรม เราจะร้องเพลงด้วยสุขสันต์สรรเสริญพระเจ้านิจนิรันดร์โอสหายวิเศษคือพระเยซูสหายวิเศษคือพระเยซูสหายวิเศษคือพระเยซูเมื่อเราลงไปทรงโปรดช่วยทั้งทรงฟังเสียงของเราด้วยโอสหายวิเศษคือพระเยซู โอสหายวิเศษคือพระเยซู16 มีนาคม อุปนิสัยที่สวรรค์ยอมรับ อย่าให้ใครหมิ่นประมาทความอ่อนวัยของท่าน แต่จงเป็นแบบอย่างแก่บรรดาผู้เชื่อ ทั้งในด้านวาจาและการประพฤติ ทั้งในด้านความรัก ความเชื่อ และความบริสุทธิ์1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 12 พระเยซูผู้ทรงสง่าด้วยอำนาจในแผ่นดินสวรรค์ ทรงวางแบบอย่างให้แก่เยาวชน แต่ละวันพระองค์ทรงทำงานหนักในร้านช่างไม้ในเมืองนาซาเรตเพื่อเลี้ยงชีพ พระองค์ทรงอยู่ใต้การปกครองของบิดามารดาของพระองค์ และไม่เคยหาเวลาหรือใช้เวลาเพื่อทำตามใจตัวเอง การใช้ชีวิตที่หลงระเริงสะดวกสบายตามใจตนเองจะทำให้เยาวชนไม่สามารถเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณสมบัติหรือเป็นคริสเตียนที่ดีได้ พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าเราจะได้รับความสะดวกสบายได้รับเกียรติหรือมีความมั่งคั่งในการรับใช้พระองค์ แต่พระองค์ให้ความมั่นใจแก่เราว่าจะทรงอวยพรในสิ่งที่เราต้องการ พร้อมการข่มเหงด้วย และในภายภาคหน้าที่จะมาถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ ไม่มีอะไรน้อยไปกว่าการอุทิศตนรับใช้เท่านั้นที่พระคริสต์ทรงยอมรับ นี่คือบทเรียนที่ทุกคนต้องเรียนรู้ เรามีตัวอย่างที่ชัดเจนของพลังอำนาจที่ค้ำจุนชีวิตที่ดำเนินตามหลักธรรมศาสนา สิงโตที่อ้าปากอยู่ในถ้ำไม่อาจทำให้ดาเนียลเลิกอธิษฐานตามปกติเป็นประจำทุกวัน หรือเตาที่ลุกเป็นไฟโชติช่วงไม่ได้ทำให้แชดรักและเพื่อนของเขาก้มลงกราบรูปเคารพที่พระราชาเนบูคัดเนสซาร์ตั้งไว้ คนหนุ่มผู้มั่นคงในหลักธรรมมีความพอใจที่จะอดกลั้นเผชิญหน้าต่อสู้กับความเจ็บปวดและมีความกล้าหาญที่จะเผชิญถ้ำสิงโตและความร้อนในเตาไฟใหญ่ ดีกว่าที่จะไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า จงดูอุปนิสัยของโยเซฟ คุณธรรมถูกทดสอบอย่างรุนแรงแต่ได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ เยาวชนที่สัตย์ซื่อจะอดทนต่อการทดสอบในทุกสิ่ง ยืนหยัดอย่างสง่าผ่าเผย ขณะถูกทดสอบจะไม่ยอมทำให้หลักการหย่อนยาน พระเจ้าจะทรงประทับอยู่กับเขาและพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นกฎเกณฑ์ของเขา บรรดาผู้ที่ศึกษาพระคัมภีร์ขอการทรงนำจากพระเจ้าและพึ่งพาอาศัยพระคริสต์จะได้รับการช่วยเหลือในการปฏิบัติตัวด้วยความรอบคอบตลอดเวลา ภายใต้ทุกสถานการณ์หลักธรรมที่ดีจะปรากฏให้เห็นในชีวิตจริง เพียงยอมรับเอาความจริงสำหรับปัจจุบัน เพียงให้กฎศีลธรรมนี้เป็นหลักเกณฑ์ของความประพฤติและกลายมาเป็นพื้นฐานของอุปนิสัยจะทำให้มีจุดมุ่งหมายมั่นคงซึ่งการรักความสนุกสนาน การไม่โอนอ่อนไปตามธรรมเนียม จิตใจรังเกียจการรักวิถีทางโลกและเสียงร้องเรียกในจิตใจให้ทำตามใจปรารถนาของตนเองจะไม่มีอำนาจชักจูงให้ตกอยู่ใต้อำนาจบังคับของสิ่งเหล่านี้ ต้องปลุกจิตสำนึกให้เห็นความสว่างก่อน นำความมุ่งมั่นใจมาอยู่ใต้อำนาจบังคับของตน ความรักในความจริงและความชอบธรรมจะต้องครอบครองจิตวิญญาณ จากนั้นอุปนิสัยที่สวรรค์ยอมรับก็จะปรากฏให้เห็น ท่านผู้ฟังที่เคารพครับถ้าท่านต้องการหนังสือมารานาธาของเดือนเมษายนท่านผู้ฟังก็เขียนมาขอรับได้นะครับโดยส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์มาทางอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับส่งมาทางอีเมลนะครับ เพราะมีท่านผู้ฟังบางท่านเขียนมาในคอมเมนต์แต่ไม่ได้ให้ชื่อและที่อยู่เราก็ไม่สามารถติดต่อกลับไปได้จึงขอความกรุณาส่งชื่อและที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์มาทางอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนท่านผู้ฟังที่ได้แจ้งความประสงค์ขอรับหนังสือจนถึงสิ้นปีไปแล้วนั้นก็รอรับที่บ้านได้เลยนะครับ ครับเราเชื่อว่าพระเจ้าประทานสิทธิพิเศษให้แก่เราทุกคนที่จะเข้าร่วมต่อไปในพันธกิจกับพระองค์ในการแปลและผลิตบทเรียนอันล้ำค่า ชุดต่อไปจากพระวจนะของพระเจ้านะครับท่านสามารถร่วมสนับสนุนในพันธกิจของพระเจ้านี้ได้ต่อไปตามจิตศรัทธาโดยผ่านพร้อมเพย์เบอร์โทรศัพท์ 0869749048 นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เอาละครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อยู่นี่พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์เป็นทรัพย์สมบัติของพระองค์ โปรดรับข้าไว้ โปรดใช้ข้าวันนี้ ข้าวางแผนงานทั้งหมดที่แทบเท้าของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองในเรื่องเหล่านี้ เวลาของข้าก็เป็นของพระองค์ชีวิตของข้าก็เป็นของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คราเมื่อแตรเสียงสนั่นเวลาโลกนี้ไม่มีต่อไปกลับเป็นอารุณใหม่แจ่มใสวิไลนิรันดร์ในครานั้นเราผู้ชอบธรรมจะเข้าอาศัยไกลฟังนาทีเมื่อพระองค์ทรงเรียกชื่อฉันฉันอยู่ที่นั่น เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์พระองค์ทรงเรียกในสวรรค์ฉันอยู่ที่นั่น คนชอบธรรมทั้งหลายที่ตายในองค์พระคริสต์ชีวิตจะคืนและพระองค์จะทรงรับไปไว้ในสวรรค์ ศิษย์พระองค์ที่ทรงเลือกสรรจะอยู่ที่นั่นสำราญเริงรื่นเมื่อพระองค์ทรงเรียกชื่อฉันฉันอยู่ที่นั่น เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์พระองค์ทรงเรียกในสวรรค์ฉันอยู่ที่นั่น พวกเราเอ๋ยอย่าเชยจะคิดทำกิจถวายแต่เช้าจนค่ำให้เราพร่ำสอนถึงพระองค์ผู้ทรงปราณี คราวเมื่อชี้ว่าเราอาสานงานที่ทำนั้นก็พลันสิ้นไปเมื่อพระองค์ทรงเรียกชื่อฉันฉันอยู่ที่นั่น เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์พระองค์ทรงเรียกในสวรรค์ฉันอยู่ที่นั่น